สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ PZpraewZa นะคะ วันนี้นะคะแพรจะมาสปอยแอนิเมชันเรื่องรายากับมังกรตัวสุดท้ายค่ะ เรื่องราวเริ่มต้นที่ณมหานครคูมันตรา เมื่อ 500 ปีก่อน มนุษย์และสิ่งมีชีวิตวิเศษอย่างมังกร ได้อยู่ร่วมกันอย่างเป็นสุข ทั่วทั้งดินแดนร่วมกันเป็นปึกแผ่น มังกรได้มอบทั้งน้ำ ฝน และสันติสุขให้แก่คูมันตรา แต่แล้วปีศาจร้ายดูนก็ได้เข้ามา มันเป็นปีศาจที่ไร้หัวใจ ยิ่งมันฆ่าชีวิต มันก็จะยิ่งแพร่พันธุ์ ใครก็ตามที่โดนมันจะต้องกลายเป็นหิน แล้วมังกรได้ช่วยปกป้องครูมันตาอย่างสุดกำลัง แต่แล้วพวกเขาก็ไม่อาจต้านทานมันได้ เว้นแต่ซีซูพญามังกรตัวสุดท้าย ซีซูได้ผนึกพลังอิทธิฤทธิ์ทั้งหมดไว้ในมณี และทำลายพวกดรูนจนหมดสิ้น ทุกคนที่กลายเป็นหินก็ได้ฟื้นคืนกลับมา ยกเว้นเหล่ามังกร และสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ของซีซูคือมณี มนุษย์จึงได้เผยธาตุแท้ออกมา พวกเขาแกร่งแย่งกัน เข้าฟาดฟันต่อสู้ เพื่อแย่งชิงพลังวิเศษที่เหลืออยู่นี้ จนต้องแยกดินแดน นครคูมันตราแตก ทุกคนกลายเป็นศัตรูกัน และเผ่าหัวใจก็ได้ซ่อนมณีไว้ และเวลาก็ล่วงเลยผ่านไป 500 ปีต่อมา เจ้าหญิงรายาสาวน้อยนักรบผู้กล้าหาญแห่งเผ่าหัวใจ และตุกตุกสัตว์เลี้ยงเพื่อนคู่กายก็ได้ฝ่าด่านกับดักจนเข้ามาถึงมณี แต่แล้วพ่อของเธอหัวหน้าเบนจาก็เข้ามาขวางเธอไว้ ทั้งสองได้ต่อสู้กัน จนรายาชนะไปแบบหัวใส เมื่อรายาชนะ พ่อของเธอก็ได้ยอมรับในตัวเธอ และยอมส่งมอบมณีมังกรให้ และภารกิจแรกในการปกป้องมณีของรายาก็มาถึง พ่อของเธอได้มาบอกข่าวเรื่องการมาของชาวเผ่าอื่น รายารู้สึกตื่นเต้นมาก แล้วพ่อก็ถามเธอว่า บอกพ่อสิว่าลูกรู้อะไรเกี่ยวกับเผ่าอื่นบ้าง รายาจึงตอบอย่างมั่นใจว่า เผ่าแรก เผ่าหาง แดนทะเลทรายของทหารรับจ้างจอมเจ้าเล่ห์เผ่าที่สองเผ่ากรงเล็บ เผ่าของนักสู้ผู้ว่องไวเหนือใคร เผ่าที่สามเผ่าสันหลัง เผ่าที่มีนักรบร่างกำยำกับขวานยักษ์คู่กาย และเผ่าที่สี่เผ่าเขี้ยว คู่ปรับตัวฉกาจของเรา ที่ปกป้องโดยมือสังหารจอมดุดัน เมื่อเล่าเสร็จรายาก็วางแผนเตรียมรับมือกับแต่ละเผ่า แต่พ่อก็ดับฝันเธอ เพราะพ่อแค่อยากจะนั่งทานข้าวร่วมกับพวกเขา แถมพ่อยังเป็นคนเชิญแต่ละเผ่ามาเอง รายาจึงแปลกใจ พ่อจึงได้พูดว่า รายา รู้ไหม ทำไมแต่ละเผ่าถึงตั้งชื่อตามอวัยวะของมังกร เพราะเราเคยอยู่ร่วมกันอย่างสมานฉันท์เป็นหนึ่งเดียว คูมันตรา รายาก็เถียงว่านั่นมันสมัยโบราณแล้ว แต่พ่อก็ได้บอกว่า ถ้าเราไม่เรียนรู้และหัดไว้ใจคนอื่นอีกครั้ง ไม่ช้าก็เร็ว พวกเราจะต้องสู้กันอีก พ่อไม่อยากให้ลูกอยู่ในโลกแบบนี้ พ่อเชื่อว่าเราจะกลับเป็นครูมันตราได้อีกครั้ง รายาจึงเริ่มเชื่อพ่อของเธอ เมื่อทั้งสี่ชาวเผ่าเดินทางมาถึง บรรยากาศก็ตึงเครียดมาก หัวหน้าเบญจาจึงเริ่มกล่าวต้อนรับทุกเผ่า พร้อมทั้งบอกจุดประสงค์ที่เรียกมา แต่เผ่าอื่นๆก็ไม่สนใจที่จะปรองดอง เพราะพวกเขายังคงอิจฉาเผ่าหัวใจที่มีมณีมังกรอยู่ รายาจึงเดินลงมา แล้วถามว่ามีใครหิวไหม เจ้าหญิงนามาริสาวน้อยแห่งเผ่าเคียวก็ขำออกมาเธอนั้นรู้สึกสนใจในตัวของรายาแล้วเธอก็เดินมาแนะนำตัวกับรายาทั้งสองพูดคุยกันจนได้รู้ว่าทั้งคู่นั้นเป็นติ่งของซีซูแล้วรายาก็ได้พานามาริไปทานข้าวเผ่าอื่นๆจึงเริ่มเปิดใจเข้าร่วมงานเลี้ยงรายากับนามาริก็พูดคุยกันถึงเรื่องต่างๆเมื่อทั้งสองคุยกันถูกคอนามาริก็ได้บอกเรื่องของซีซูให้รายาฟังว่าเผ่าเคียวมีตำนานว่าซีซูยังอยู่นะแถมนามาริยังได้นำบันทึกที่เธอแอบนำมาด้วยให้รายาดูแล้วนามาริก็เล่าต่อว่าตามจารึกนี้หลังจากที่ซีซูทำลายดูนไปจนหมดสิ้นท่านได้ตกลงไปในน้ำและถูกสายน้ำพัดไปตอนนี้ท่านยังหลับไหลอยู่ก้นแม่น้ำแต่แม่น้ำไหนล่ะเธอนึกภาพออกไหมถ้าเราเจอท่านมังกรจะกลับมาสู่โลกเราอีกครั้งสิ่งต่างๆคงจะดีขึ้นมากรายาก็เห็นด้วยแล้วนามาริก็ได้มอบสร้อยซีซูให้รายาเป็นของขวัญรายาจึงได้พานามาริไปที่มณีมังกรเมื่อนามาริเห็นมณีเธอก็รีบยกมือขึ้นคำนับดวงจิตของซีซูนามาริรีบกล่าวขอบคุณรายาพร้อมทั้งบอกว่าขอบคุณที่ช่วยให้มันง่ายขึ้นเยอะเลยแล้วเธอก็ถีบรายาจากด้านหลังจนรายาล้มลงทั้งสองจึงได้ต่อสู้กันจนนามาริพลาดท่าเธอจึงได้จุดพลุเรียกพวกมาทุกคนในงานเลี้ยงจึงได้เห็นพลุไฟนี้แล้วทหารของเผ่าเคียวก็ตรงเข้ามาล้อมรายาไว้พ่อของรายาจึงรีบตรงเข้ามาช่วยรายาเผ่าอื่นๆก็เข้ามาด้วยเมื่อพวกเขาเห็นมณีก็พูดทะเลาะแย่งมณีกันใหญ่หัวหน้าเบนจาจึงได้ลดดาบลงและพูดปลุกใจให้ทุกคนหันมาปรองดองกันแต่ก็ไม่เป็นผลมีคนยิงหน้าไม้มาใส่ท่านเมื่อหัวหน้าเบนจาล้มลงเผ่าอื่นๆจึงรีบตรงเข้าไปแย่งมณีจนมณีตกลงไปแตกทุกคนต่างอึ้งกันหมดแล้วอยู่ๆพื้นดินก็ได้สั่นไหวจนทำให้หินที่ผนึกปีศาจร้ายทลายลงปีศาจร้ายดุลจึงได้ออกมาสู่โลกอีกครั้งแล้วมันก็เริ่มลงมือเปลี่ยนคนให้กลายเป็นหินและแพร่ขยายออกมาหัวหน้าเบนจาจึงรีบหยิบเศษมณีขึ้นมาทุกคนที่เห็นว่าดรูนกลัวมณีจึงรู้ว่ามณีมีพลังวิเศษอยู่แต่ละเผ่าจึงรีบมาแย่งเศษมณีและวิ่งหนีออกไปรายาก็พยายามพาพ่อของเธอหนีแล้วพ่อก็ได้เห็นว่าปีศาจมันกลัวน้ำพ่อจึงได้บอกให้รายาพาไปที่แม่น้ำรายาก็พยายามพาพ่อออกไปแต่พ่อที่ขาเจ็บก็ไม่อยากเป็นตัวถ่วงให้รายาเขาจึงได้บอกลาเธอและมอบเศษมณีให้รายาก็ไม่ยอมเธออยากให้พ่อหนีไปด้วยแต่พ่อก็ไม่มีทางเลือกเขาจึงได้พูดบอกสั่งเสียกับรายาว่ารายาอย่าหมดหวังในตัวของพวกเขาพ่อรักลูกเจ้าน้ำค้างของพ่อพร้อมกับโยนรายาลงแม่น้ำแล้วพ่อก็ถูกปีศาจเปลี่ยนให้กลายเป็นหินต่อหน้าต่อตารายาก็ไหลไปตามสายน้ำด้วยความโศกเศร้า 6 ปีต่อมาหลังจากปีศาจร้ายดูนกลับมาสู่โลกอีกครั้งแผ่นดินก็มีแต่ความแห้งแล้งผู้คนส่วนใหญ่ก็ถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นหินรายาก็พยายามตามหามังกรซีซูไปทุกหนทุกแห่งจนมาถึงแม่น้ำสายสุดท้ายเธอได้ทำพิธีและได้กล่าวคำประกอบพิธีจนเสร็จแล้วทันใดนั้นปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดขึ้นสายน้ำได้ไหลย้อนกลับและลอยขึ้นมารวมกันจนกลายร่างเป็นพญามังกรซีซูรายาจึงรีบยกมือขึ้นคำนับพญามังกรซีซูที่เพิ่งฟื้นขึ้นมาก็ไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปตั้ง500 ปีกว่าแล้วเธอจึงมีท่าทีลนๆและพยายามเรียกหาพี่น้องรายาจึงได้อธิบายเรื่องทั้งหมดให้ซีซูฟังซีซูก็ถึงกับสติแตกเมื่อเธอรู้ว่าตอนนี้มณีได้แตกสลายแล้วรายาก็ถามว่าท่านสร้างขึ้นมาใหม่ไม่ได้หรอซีซูก็ตอบว่าไม่ได้คือจะบอกตามตรงนะฉันไม่ใช่พญามังกรตัวจริงที่จริงแล้วมังกรหลายตนช่วยกันสร้างมณีแต่ฉันแค่คนส่งงานนั้นให้สำเร็จแล้วซีซูก็หยิบมณีขึ้นมาร่างมังกรของเธอจึงได้เปล่งแสงเมื่อซีซูเห็นแสงที่ตัวของตนเธอก็ทำท่าทางดีใจและบอกว่านี่คือพลังของน้องสาวฉันมังกรแต่ละตนมีพลังไม่เหมือนกันรายาจึงถามว่าแล้วพลังของท่านล่ะซีซูก็ตอบว่าฉันยืนหนึ่งเรื่องว่ายน้ำแล้วรายาก็รวบรวมความคิดว่าถ้าซีซูแตะมณีและสื่อกับพลังวิเศษได้เราก็น่าจะยังช่วยโลกได้พอถ้าเราตามหาเศษมณีมาจนครบแล้วต่อมันขึ้นมาใหม่ก็น่าจะกำจัดพวกดูนได้สิ้นซากซีซูก็เห็นด้วยกับแผนนี้ขณะเดียวกันนามาริที่ตามหารายาเพื่อจะทวงเอาบันทึกคืนกลับมาก็ได้ตามมาจนถึงแม่น้ำสายสุดท้ายแต่รายานั้นก็นำหน้าเธอไปหนึ่งก้าวเพราะตอนนี้รายาได้มุ่งตรงไปที่เผ่าหางซึ่งทางเข้าของเผ่าหางนั้นก็เต็มไปด้วยกับดักแต่รายากับซีซูก็ฝ่ามันมาได้อย่างง่ายดายจนมาถึงใจกลางที่มีร่างโครงกระดูกของเจ้าเมืองกำลังถือมณีอยู่แล้วรายาก็ได้เศษมณีมาคราวนี้เมื่อซีซูแตะมณีเธอก็สามารถกลายร่างเป็นคนได้แต่แล้วอยู่ๆนามาริก็ตรงเข้ามานามาริได้สั่งให้ทหารไปจับตัวรายา รายาจึงได้ใช้ประโยชน์จากกับดักในเมืองนั้นจัดการกับพวกนามาริและรีบหนีออกไปเธอรีบตรงไปหาตุกตุกและบอกให้ตุกตุกรีบหนีแล้วรายาก็บังคับให้ตุกตุกโดดลงไปในน้ำเพราะแมวสัตว์เลี้ยงของเผ่าเขี้ยวไม่ชอบน้ำมันจึงไม่โดดตามไปรายาได้รีบตรงไปที่เรือใกล้ๆเมื่อเธอขึ้นเรือไปบุญเด็กน้อยประจำเรือวังกุ้งก็ออกมาต้อนรับบุญนั้นแทบจะเป็นทุกอย่างของเรือนี้เลยก็ว่าได้ทั้งเด็กเสิร์ฟทั้งเชฟทั้งกัปตันเรือรายาจึงได้จ้างบุญให้บุญพาไปที่เมืองของเผ่ากรงเล็บตอนแรกบุญก็ไม่ยอมทำแต่พอเขาเห็นเงินก็รีบตกลงทันทีแล้วเขาก็ออกเรือแต่ออกได้ช้ามากนามาริก็ตามมาจนใกล้จะถึงพวกเขาซีซูจึงได้โดดลงไปในน้ำพร้อมทั้งกลายร่างเป็นมังกรและรีบว่ายน้ำพาเรือพวกเขาแล่นออกไป และพวกเขาก็เดินทางมาจนถึงเมืองของเผ่ากรงเล็บ ปูนก็พยายามถามรายาว่าจะไปไหนต่อไหม ผมอาจจะไปที่นั่นพอดี แน่นอนที่พูดเนี่ยหวังค่าจ้าง จนรายาหลุดขำออกมา แล้วรายาก็เดินตรงไปเอามณีคนเดียว เธอเดินตามทางไปอย่างระมัดระวังตัว ระหว่างทางเธอก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ ด้วยความน่ารักของเด็ก รายาจึงอดใจไม่ได้ ต้องเข้าไปอุ้มเธอ แล้วลิงจ๋อสามตัวก็ได้เข้ามาล่อตุกตุกไว้ด้วยผลไม้ เมื่อตุกตุกหลงกล มันก็ได้ขึ้นไปขโมยมณี รายาที่หันกลับมาก็ถูกเด็กน้อยเตะจนตัวปลิว เด็กน้อยรีบวิ่งไปหาลิง แล้วลิงทั้งสามก็รีบวิ่งหนี รายาก็รีบวิ่งตามไป ขณะเดียวกันซีซูที่สังหรณ์ใจไม่ดี จึงอยากจะซื้อของฝากไปให้เจ้าเมือง เพื่อช่วยรายาอีกคน แต่เธอก็ไม่มีเงิน บุญจึงได้แนะนำให้ใช้เครดิต ซีซูที่ไม่ค่อยเข้าใจ แต่ก็ชอบแนวคิดนี้ จึงได้ลงมือไปหยิบของของแม่ค้า และบอกว่าเครดิต จนทำให้แม่ค้าทั้งตลาดจะเอาเรื่องกับเธอ ซีซูจึงได้พูดอ้างไปเรื่อย เธอยังได้เผลอพูดถึงเรื่องของรายากับมณี แต่แล้วก็โชคดีที่มีหญิงชราคนหนึ่งเข้ามาช่วยเธอไว้ ในด้านของรายา เธอไล่ตามแก๊งเด็กและลิงนั้นไป จนสามารถจับตัวพวกเขาได้ รายาจึงได้มณีคืน แล้วเธอก็ถามว่าพ่อแม่ของเธออยู่ไหน ลิงน้อยจึงทำท่าทางของคนที่กลายเป็นหิน รายาจึงได้เข้าใจและรู้สึกสงสารเด็กน้อยคนนี้ เธอจึงได้เกิดไอเดียจ้างให้พวกเขาทำงาน โดยให้พวกเขาช่วยดึงความสนใจของทหารเฝ้ายามให้ เมื่อพวกเขาทำสำเร็จ รายาจึงรีบใช้โอกาสนี้ลอบเข้าไปในบ้านของเจ้าเมือง แต่เมื่อเธอไปถึงตัวของเจ้าเมือง เธอกลับพบว่าเขากลายเป็นหินไปแล้ว และมณีได้ตกไปอยู่ในมือของเจ้าเมืองอีกคน ในด้านของซีซู เธอนั้นถูกหลอกให้ออกไปนอกเมือง ที่มีปีศาจอยู่ ปีศาจนั้นก็เกือบจะฆ่าเธอ แต่แล้วหญิงชราก็ได้ถือมณีออกมา และถามซีซูว่าฉันจะไปตามหาเศษมณีได้ที่ไหน ทันใดนั้นรายาก็ได้ตรงเข้ามาชิงมณีไป และช่วยซีซูไว้ เมื่อซีซูถือมณีชิ้นนี้ เธอก็สามารถสร้างหมอกหนาได้ แล้วรายาก็รีบขี่ตุ๊กตุ๊กกลับมาที่เรือ เมื่อมาถึงแก๊งเด็กและลิงก็กินโจ๊กที่บุญทำอย่างหนำใจ และพวกเขาก็ออกเดินทางต่อไปที่เมืองของเผ่าสันหลัง ในด้านของนามาริ เธอได้ตรงมาบอกแม่ของเธอ เรื่องที่รายากำลังตะเวนรวบรวมมณี เธอยังได้ขอกำลังเสริมเพื่อไปตามจับรายา แม่ของเธอก็อนุญาต ในด้านของรายา เธอได้มานั่งคุยกับซีซู เพราะซีซูที่เห็นว่ามนุษย์กลายเป็นแบบนี้ไปแล้ว จึงได้รู้สึกสลดใจ รายาจึงได้บอกซีซูว่า โลกมันพังไปแล้ว เราไว้ใจใครไม่ได้ ซีซูก็พยายามพูดให้รายาลองหันกลับมาไว้ใจคนอื่น แต่รายาก็ทำไม่ได้ ขณะคุยกันพวกเขาก็เดินทางมาจนถึงเมืองของเผ่าสันหลัง ซีซูจึงรีบหยิบหม้อโจ๊กแล้ววิ่งตรงเข้าไปในเมือง เพราะเธอยังมีความหวังว่าการเจรจาด้วยดีน่าจะช่วยได้ รายาก็รีบตามซีซูไป ซีซูได้ตรงไปเคาะประตู จนทั้งสองถูกกับดักที่วางไว้จับเข้า และพวกเขาก็ถูกพาเข้าไปด้านใน ชายเผ่าสันหลังร่างกายกำยำคนหนึ่งก็เดินเข้ามาพร้อมทั้งขู่พวกเขาขณะที่เขากำลังโม้อยู่บุญและแก๊งเด็กก็ได้ขี่ตุกๆพุ่งเข้ามาช่วยพวกเขาจึงได้จับชายคนนั้นมัดไว้เมื่อรายาเดินออกมาดูข้างนอกเธอก็ได้เห็นว่าชาวเผ่าสันหลังคนอื่นถูกทำให้กลายเป็นหินหมดแล้วเหลือแค่เขาคนเดียวและตอนนี้นามารีก็พาทหารมาถึงหน้าเมืองแล้วรายาจึงได้ตัดสินใจถามชื่อชายคนนั้นจนได้รู้ว่าเขาชื่อทองรายาก็ขอร้องให้ทองที่ชำนาญพื้นที่ช่วยพาเพื่อนๆของเธอหนีทองก็ยอมแล้วรายาก็ตรงไปหานามาริคนเดียวพวกเขาทั้งสองได้เข้าต่อสู้กันอย่างดุเดือดจนรายาพลาดท่าให้กับนามาริซีซูที่มองเห็นรายากำลังแย่จึงได้กลายเป็นมังกรตรงเข้ามาช่วยเธอทุกคนที่เห็นมังกรต่างอึ้งกันหมดนามาริก็ได้แต่ยืนแข็งทื่อหายใจไม่เป็นจังหวะแล้วพวกรายาก็รีบหนีออกไปเมื่อมาถึงเรือบุญและเพื่อนก็ขว้างกุ้งมาใส่รายาพร้อมทั้งบ่นว่าพี่คิดจะบอกเราเมื่อไหร่ว่าเธอคือซีซูพวกเขาได้พูดคุยกันและขอร้องให้พวกเขาได้ร่วมช่วยกำจัดปีศาจนี้อีกคนแล้วทองก็ได้มอบเศษมณีให้ซีซูเมื่อซีซูแตะมณีซีซูจึงสามารถเรียกฝนและควบคุมน้ำได้เธอได้โดดเล่นน้ำฝนไปมาอย่างสุขใจแล้วพวกเขาก็ได้ร่วมกันวางแผนไปชิงมณีชิ้นสุดท้ายแต่ละคนก็เสนอแผนได้อย่างเป็นตัวเองมากแต่ก็ดูไม่ work สักแผนจนรายาได้เสนอให้ทำตามแผนเธอซีซูจะไม่ค่อยพอใจเธอได้เสกให้ฝนตกลงมาพร้อมกับพารายากลับไปที่เผ่าหัวใจซีซูได้พารายามาดูครอบครัวของเธอแล้วซีซูก็เล่าให้ฟังว่าเมื่อ500 ปีก่อนครอบครัวของฉันเป็นกลุ่มสุดท้ายที่เหลือรอดและนี่คือที่ที่เราสู้กันเฮือกสุดท้ายมังกรแต่ละตนได้ร่วมกันถ่ายทอดพลังพิเศษของตนเองร่วมกันสร้างมณีขึ้นฉันไม่รู้ว่าทำไมพวกเขาถึงเลือกฉันทั้งที่จะเลือกใครก็ได้แต่ฉันรู้แค่ฉันไว้ใจพวกเขาและพวกเขาก็ไว้ใจฉันดังนั้นเมื่อพวกเขาเชื่อมั่นในตัวฉันมันทำให้ฉันมีพลังมหาศาลมากกว่าที่ฉันคิดและมันก็อาจจะเกิดขึ้นได้กับนามาริซีซูนั้นอยากให้รายาเข้าไปคุยกับนามาริและขอให้เธอร่วมช่วยกันตรงๆแต่รายาก็ยังไม่มั่นใจว่าเธอจะเชื่อใจนามาริได้ยังไงซีซูก็พยายามพูดให้รายาเปลี่ยนใจจนเธอทำสำเร็จรายาได้เปลี่ยนใจมาใช้แผนของซีซูในด้านของนามารินั้นเมื่อเธอเห็นซีซูเธอก็เริ่มเปลี่ยนใจและอยากจะแก้ไขในสิ่งที่ทำลงไปแต่แม่ของเธอนั้นก็ไม่เห็นด้วยเมื่อเวลาค่ำมาถึงรายาและผองเพื่อนก็เริ่มลงมือโดยการให้แก๊งเด็กและลิงแอบเข้าวังไปส่งจดหมายและสร้อยซีซูให้นามาริและพวกเขาก็ทำได้สำเร็จสักพักหนึ่งนามาริก็ได้จุดพลุส่งสัญญาณให้รายา รายาจึงได้ตรงไปหานามาริ นามารินั้นก็ได้นำเศษมณีมาด้วย พวกเขาทั้งสองพูดคุยกันเล็กน้อย แล้วนามาริก็ตัดสินใจ วางเศษมณีให้รายาซีซูก็ได้เดินตรงเข้ามาแต่แล้วนามาริก็เลือกทำอย่างเช่นเคยคือย่ำยีความเชื่อใจของรายาอีกครั้งเธอได้ยกหน้าไม้ขึ้นพร้อมกับบอกว่าซีซูและมณีจะต้องไปกับฉันรายาจึงจะชักดาบออกมาแต่ซีซูก็ห้ามไว้และบอกว่าฉันจะจัดการเองซีซูจึงได้ตรงเข้าไปคุยกับนามาริว่าฉันรู้เธอไม่ได้อยากทำร้ายใครเธอก็อยากทำให้โลกดีขึ้นฉันเชื่อเธอนะนามารินามาริก็เล็งหน้าไม้มาใส่ซีซูด้วยความรู้สึกสับสนรายาที่กังวลว่านามาริจะยิงซีซูจึงได้ใช้ดาบตวัดไปปัดหน้าไม้จนทำให้นามาริลั่นไกลูกธนูได้ปักลงตรงกลางอกซีซูอย่างจังแล้วร่างของซีซูก็ตกลงไปในน้ำน้ำทั่วทั้งแผ่นดินก็ค่อยๆสลายหายไปปีศาจร้ายดูนจึงได้แพร่ขยายได้อย่างเต็มที่มันได้รีบตรงเข้าไปในเมืองรายาที่มีแต่ความโกรธแค้นก็ตรงไปหานามาริเพื่อหวังจะปลิดชีพเธอพวกเขาทั้งสองเข้าฟาดฟันกันอย่างไม่มีใครยอมใครจนนามาริพลาดท่าให้รายาเธอจึงได้พูดความจริงในใจออกมาว่าฉันไม่เคยตั้งใจให้มันเป็นแบบนี้รายาก็ไม่เชื่อนามาริก็พูดต่อว่าถ้าจะไม่เชื่อฉันก็ช่างแต่ซีซูเชื่อเราถึงได้เป็นแบบนี้จะฆ่าฉันก็เชิญแต่เธอก็มีส่วนทำให้ซีซูตายพอๆกับฉันรายาจึงหยุดมือและเริ่มมีสติเธอเริ่มมองรอบๆตัวของเธอเห็นเพื่อนๆกำลังใช้มณีช่วยเหลือคนอื่นเธอจึงตัดสินใจไม่ฆ่านามาริและตรงไปช่วยเพื่อนๆนามาริก็เข้ามาช่วยด้วยอีกคนแต่แล้วพื้นที่พวกเขาอยู่ก็ได้ถล่มลงไปปีศาจดูนจึงล้อมพวกเขาไว้พวกเขาพยายามใช้มณีป้องกันตัวเองแต่พลังของมณีนั้นก็ใกล้จะหมดเต็มทีสักพักหนึ่งรายาก็บังเอิญเดินสะดุดสร้อยซีซูเธอจึงได้นึกถึงเรื่องที่ซีซูเล่าให้ฟังและเริ่มเข้าใจเธอได้ขอร้องให้ทุกคนไว้ใจเธอและส่งมณีมาให้เธอเพื่อรวมเป็นหนึ่งเดียวบุญและเพื่อนๆทุกคนก็ไม่ยอมไว้ใจนามาริรายาจึงได้เริ่มก่อนเธอได้มอบเศษมณีของเธอให้นามาริแล้วเธอก็ถูกปีศาจทำให้กลายเป็นหินทุกคนที่เห็นแบบนั้นจึงยอมไว้ใจนามาริและเริ่มกลายเป็นหินทีละคนและตอนนี้ก็เหลือแค่นามาริคนเดียวแล้วตอนแรกเธอนั้นคิดจะหนีแต่แล้วเธอก็ได้ตัดสินใจประกอบมณีขึ้นมาใหม่แต่มันก็สายเกินไปเธอได้กลายเป็นหินไปอีกคนทั่วทั้งโลกจึงไร้ชีวิตแต่แล้วปาฏิหาริย์ก็ได้เกิดขึ้นมณีได้เปล่งแสงออกมาอีกครั้งแสงของมันได้ไล่ฆ่าเหล่าปีศาจร้ายทุกตนแสงนี้ยังได้สร้างฝนขึ้นมาชำระล้างทุกคนที่กลายเป็นหินให้คืนร่างกลับมาทุกคนต่างดีใจที่ทำสำเร็จแล้วสายน้ำก็กลับมาสู่โลกอีกครั้งและครั้งนี้พลังมันยิ่งใหญ่กว่าเดิมมังกรทุกตนที่เคยกลายเป็นหินก็ได้กลับมามีชีวิตทุกคนต่างอึ้งกับสิ่งที่ได้เห็นเหล่ามังกรยังได้ช่วยกันคืนชีพให้ซีซูลายาจึงได้ตรงเข้าไปกอดซีซูผองเพื่อนทุกคนก็ตรงเข้ามายินดีนามาริก็เช่นกันซีซูจึงได้กอดทุกคนไว้ หลังจากนั้นทุกคนก็ต่างแยกกันกลับไปหาครอบครัว รายาก็ได้ตรงเข้าไปหาพ่อ เธอกอดพ่อและร้องไห้ออกมาอย่างดีใจ แล้วซีซูก็เข้ามาเจอกับพ่อของรายา พร้อมทั้งบอกว่าเจ้าเมืองเบนจา ลูกท่านทำให้ท่านภูมิใจ หวังว่าท่านคงจะไม่ว่าที่เธอพาเพื่อนมา แล้วทั้งสี่ชนเผ่าก็ได้เดินเข้ามาคำนับพ่อของรายา พวกเขาจึงได้กลับมาปองดองกัน และรวมกันเป็นคูมันตราอีกครั้ง แล้วเรื่องราวก็ได้จบลง ก็จบลงไปแล้วนะคะกับเรื่องรายากับมังกรตัวสุดท้าย เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าใครฟังมาถึงตอนนี้แล้วก็ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แพลวด้วยนะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย